ປານະ ສົດໆໃໝ່ໆເລີຍ ປາແມ່ນ້ຳຂອງ. อันนี้จะเป็นปลานิลนะเนี่ย ปลานิล
ຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍປາ
ສະອອນນະ ປານະ. ໄກ່ເນາະ ໄກ່ລາດ ເປັດລາດ ປາທຳມະຊາດເນາະ ໃໝ່ໆ ນີ້ນະ ກໍຍັງຄຶກຄື້ນຢູ່ເນາະ ຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ນີ້ປາເຂັງ ປາເຂັງເນາະ ໄປປີ້ງ ກິໂລເທົ່າໃດລະນີ້?
80 ເນາະ.
ກິໂລໜຶ່ງ 80 ປາທຳມະຊາດ. ປາເຂັງ ເປັດປີ້ງນະ ແຊບນະ ປາ. ໂອ້ ນີ້ປາຄໍ່ ນີ້ຍັງສົດໆໃໝ່ໆ ຍັງດີ້ນຢູ່ນະ.
ສາວຂາຍມາສາມສີ່ໂຕຫັ້ນ ມີແຕ່ໂລຂີດໜຶ່ງ ສອງໂລ.
ນີ້ນະ ປາດຸກ ປາຄໍ່ ມີຫອຍ ອັນນີ້ໄຂ່ມົດ ໄຂ່ມົດແດງເນາະ ໄຂ່ມົດໄຫ່ນະ. ຊ່ວງນີ້ມີຫຼາຍເລີຍໄຂ່ມົດນະ. ໂອ້ ນີ້ອຽນ ໂຕບັກໃຫຍ່ນະ ອຽນນະ. ນີ້ປາ ປາທຳມະຊາດນະ ປີ້ງເລີຍ ແຊບນີ້. ໂອ້ ອຽນ ໂຕບັກໃຫຍ່ ອຽນທຳມະຊາດ. ໂອ້ໂຫ ໂຕບັກໃຫຍ່ນະ. ມີອຽນ ມີປາ ອັນນີ້ປານະ ປາກົດ ປາກົດ ປາເຄິງ ປາຄໍ່ນະ. ອັນນີ້ໄກ່ລາດ ໄກ່ລາດ ເປັດລາດ. ອັນນີ້ເປັດ ເປັດ ມີປາ ປາຄໍ່ ປາດຸກນາ ມີຫອຍເນາະ ຫອຍກໍມີ ມີຫອຍຈູບ.
ສະອອນນະ ປານະ ປານີ້ຈະມີທຸກລະດູການເລີຍ. ช่วงนี้นะจะมีปลา ปลาค่อปลาดุกปลาน้อย
ອັນນີ້ ໜໍ່ ໄຜ່ມັນ หมูแซ่บเด้ ไปหาเอง มันหน่อไฟไหม้แล้วมันขึ้นไหม้อ่อนๆไปแกงแซ่บๆเอาแม่เอ้ย
นี่นะ โอ้นั่นปลาซิว
ให้ถุง25ให้
ปลาซิว
เจ้าขายถุง40พู้นนะ โดย
ก้อยปลาซิวนะแซ่บ
ซิวไปเฮ็ดลาบ
เฮ็ดลาบบ่โอ้
งาม
อันนี้มันยังเขียดวะนี่เนาะ เขียด
เก็ดน้อยเดี๋ยวนะ
เขียดน้อย
ไข่อ่ะ อันนี้ปลาซิว
ไข่มดแดงก็มีนะ อ้าสะอ่อนนะนี่นะ อาหารแบบบ้านๆนะ ปลาซิว มีเขียด ปลาดุกหน้า
เนาะขอบใจละ
เอียนปลาโตบางใหญ่นะ
ผักชีเท่าไหร่ผักชี
เอียนโตบักใหญ่ๆเอียน นี่นะ ปลาสดๆใหม่ๆนะ ปลาค่อปลาดุก นี่ไก่นะ โอ้ ไก่ดุกดำ ไก่ดุกดำก็มี ปลาดุก อันนี้ห้อยนะ นี่นะ อันนี้ไข่มดแดง ไข่มดแดง มีเขียด มีหน่อไม้นะ
โอ้ยสิไป
หลายเลยนะ อาหารแบบบ้านๆ อาหารแบบธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็ไก่ ไก่ลาด มีไก่ดุกดำนำ นี่ครับปลา สะอ่อนนะ ดิ้นเดวๆอยู่ ปลาดุกนา ปลาดุกนา มีเป็ดนะ อันนี้ก็ปลาดุก ปลาดุกไปเฮ็ดป่น เฮ็ดป่นหรือว่าปิ้งแซ่บนะ ปลานิล ปลานิลน่อง
เอาปลาเด้อไก่เด้อพี่น้อง
ปลามีไก่ นี่นะ ปลาเฮ็ดปิ้งนะ ปลาเข่ง
ไม่รู้สาร
อันนี้ปลาเข่งนะ ปลาเข่ง ปลาดุก
มันบ่มีแล้วนะ
96,000
เอาเบิดเอาแล้ว
มีหลายนะ ไข่มดแดงนะ ไข่มดแดงก็มี ຍອດເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ປາດຸກ.
ມີອຽນ ມີໄກ່ນີ້ນະ ໄກ່
ທຳມະຊາດອະບໍ່
ມີໄກ່ ມີເປັດ. ຫຼາຍເນາະ ປາເນາະ ສະອອນປານ້ຳຂອງນະ ອັນນີ້ ປາແມ່ນ້ຳຂອງ. ປານະ ປາບູ ປາປາກ ປາປາກໄປປີ້ງນະ ແຊບ.
ເກົ່າເດີ.
ປາໄຂ່ມົດແດງ.
ປາຊິວອາວເອີຍ ໂລລະແສນ.
ໄຂ່ມົດແດງ.
ໄຂ່ມົດແດງ ໄຂ່ມົດໄຮ.
ມົດໄຮ.
ເສຍສີແດງມົດໄຮ ນີ້.
ອັນນີ້ໄຂ່ມົດໄຮເນາະ.
ເອີ ມົດໄຮກັບມົດແດງ.
ຕົວນ້ອຍໆເນາະ ມົດໄຮ ມົດແດງ. ມີເປັດ ມີໄກ່ ຢູ່ນີ້ໄກ່ງວງນຳນະ ໄກ່ງວງ. ໄປຊື້ໄປກິນນະ ໄກ່ງວງນະ ແຊບ. ໄປເຮັດລາບນະ ລາບໄກ່ງວງ. ອັນນີ້ກໍປາ
ຂາຍເປັນໂຕຫວາ ເປັນໂຕໂລ 120,000.
ປາຕອງ ໂລໜຶ່ງ ໂລໜຶ່ງ 120,000. ອໍ ປາຕອງນະ ເຮັດລາບປາຕອງ. ອັນນີ້ປາເຄິງ.
ເອົາຫຍັງບໍ່ ປາເຄິງ ປາແຂ້ບໍ່ ປານ້ຳຂອງເດີ.
ປາເຄິງ ປາແຂ້
ປາແຂ້ມີຕົວດຽວ.
ໂຕໃຫຍ່ເນາະ. ກິໂລເທົ່າໃດນະ ປາແຂ້ນີ້ເທົ່າໃດ? ແສນປາຍ 200,000 ນະ.
ເພິ່ນເວົ້າໃນໂທລະສັບ ເວົ້າກັບເຮົາວ່າ
ເດີ ຖາມມາ.
ເອີ ໂລ 200,000.
200,000 ນະ. ເອີ ໂລໜຶ່ງ 200,000 ນະ ປາເຄິງ. <laughs> ໃໝ່ໆເລີຍ ເພິ່ນຈະຂົ້ວໃຫ້ເນາະ ຊື້ແລ້ວເພິ່ນຈະຂົ້ວໃຫ້ເລີຍ. ປາຕອງ. ອັນນີ້ປາໄນນະ ປາໄນ ປາໂຈກ.
98 ນະ.
ສະອອນ ລະລາຍນະປາ. ນີ້ນະ ປາແມ່ນ້ຳຂອງນະ ສ່ວນຫຼາຍຈະມາແຕ່ໃຕ້ພຸ້ນນະ ແຕ່ທາງໃຕ້. ປາເຄິງ ໂຕບັກໃຫຍ່ນະ ປານະ ຍອດເລີຍ.
ເອີ ຕົວ ວ່າສົ່ງປາເຮົາວ່າບັກຊິໂລຍຕົວ
ນີ້ ໃໝ່ໆເລີຍ ໂອ້ ນີ້ປາຍັງวันนี้นะ
ปลาเกาะอันนั้นน่ะ
ก็มา
ปลาหากก็ขึ้นด้านปลาเกาะอ่ะมันโดนๆมันมีคือปลาสะอีแหละ
เฮ็ดได้กินปิ้งบ่
ปิ้ง
ปิ้งเหรอ ปลาเกาะ
ปิ้งแกงต้มส้ม
โอ้
โลนึง200,000ไอ้
กิโล200,000ปลาเกาะปลาปาก
ปลานี้มันขึ้นปีละเทื่อคือกันกับปลาสะอีอันนี้นะ
นี่นะ สดใหม่ๆเลย นั่นมีหลายนะมีปลา มีเป็ดมีไก่อันนี้ ไก่ลาดเป็ดลาด ตัวเป็นๆก็มีนะ
มื้อนี้บ่เอาหยังจ้อยหวะ
ป่า
โอ้ยบ่ได้มีของปลอม
สะอ่อนนะป่านะ
ใส่อ้ายปลาในไปอย่างไร
เออ
มันมาเป็นหงเป็นหงเลย
ปลาเข่งโอ้อันนี้ปลาอย่างนี้นะ
ว่าปลาไหลไอ้งามงาม
ปลาอะไรโอ้โห นี่นะกิโลเท่าไหร่เนี่ย
กิโลนึงเท่าไหร่200,000วะ
200,000 250,000อ๋อ
250,000งามใหม่
กิโล250,000นะโอ้ ตัวบางใหญ่นะ ปลาฟ้าไหลนะนั่นนะ โอเค
อันอะไร130,000ให้อ้ายไป
อ่อนปลา
ปลามันแพงเลยของเขาได้กำไรหน่อยเดียว
ใหม่ๆเลย
เอาปลายังซอยมื้อนี้
เด้อ <laughs> เราเอาไปกัน มื้อนี้เสียปลายังวะ อันนี้ปลายังนี่
ตามตัวนี้เนาะ
ปากเหรอบ่แม่นปลาปากเนาะ
บ่เอาเลยตัวนั้น ราคาเดียว
ปลาโจกเนาะ
งามนั่นนี่กะ
อืม
กระจกใต้
ปลาโจกอันนี้ปลาปาก
4 โลครึ่ง 4 โลครึ่ง
อ๋อนี่โตบางใหญ่ปลายังวะนี่
3 โลครึ่ง ปลาคูนไอ้
อ่า ยังไม่เคยกินเนาะปลานี้โตบางใหญ่เนาะ ปลาคูน ปลาคูนปลาเคิง ล้อเบิ่งกันนะจักซื้ออันนี้ปลาเพียเนาะ ปลาเพียปลาปากปลาลาดก็มีนะ นี่ปลาลาด สุดยอดเลยนะ อาหารการกิน
แม่นท้องมันอยากมันติดปากอะไรแบบสาซื้อไถ่โล150,000แล้วแต่ไอ้
ກໍມີຫຼາກຫຼາຍເນາະ ອາຫານການກິນແບບບ້ານໆເນາະ ພືດຜັກຈາກທຳມະຊາດເນາະ ຈະມີເປັດ ມີໄກ່ ມີປາເນາະ ຢູ່ຈຸດນີ້ ມີປາໄກ່ເນາະ ເປັດ ໄກ່ ໄກ່ລາດ ອໍ ອັນນີ້ໜໍ່ໄມ້ ກໍເລີ່ມມີໜໍ່ລັນ ມີໜໍ່ລັນເນາະ ໃໝ່ໆເລີຍ ໜໍ່ລັນເນາະ ມາແຕ່ເໜືອມັນ ໄປປອງນະ ໄປແກງນະ ແກງໜໍ່ລັນ ເຫັດກໍມີ
ໂອ້ ແກງໜໍ່ລັນໃສ່ຜັກຫວານ
ນີ້ນະ ໄຂ່ມົດແດງ
ຖາມໄດ້ເດີ ຊື້ຫຍັງຊອຍ
ອໍ ມີໝາກພາງນະນີ້ນະ ອໍ ໝາກໃຫຍ່ນະນີ້ ພາງເນາະ
ອັນນີ້ຕົວຈຳໂບ້ ຄັນເບີລອງມັນ
ສົ້ມບໍ່ ຫວານ?
ແມ່ນ ອັນນີ້ເບີຫວານ ມັນ ເບີຄັດເອງ ແມ່ນ
ຫວານ ໂລເທົ່າໃດນີ້?
ຂາຍໂລ 80
ໂລ 80 ພາງເນາະ ກິໂລໜຶ່ງ 80 ມີໝາກພາງ ໝາກມ່ວງ ມີໝາກມ່ວງສຸກເນາະ ຕາແຊບເລີຍນີ້ ມີໝາກມ່ວງເນາະ
ມາກເລີຍ
ໂລເທົ່າໃດອັນນີ້?
ອັນນີ້ໂລ 60
ໂລ 60 ເນາະ ໝາກມ່ວງສຸກ ໝາກມ່ວງ ໝາກກ້ຽງເນາະ ມີໄຂ່ ໄຂ່ໄກ່ ໄຂ່ໄກ່ ໄຂ່ເປັດ ເກັບມາໃໝ່ໆນະ. ໄຂ່ມົດນະ ຊອນ ຍາມນີ້ເນາະ ມີຫຼາຍສຸດນະ ໄຂ່ມົດແດງແກງໃສ່ອັນຜັກຫວານ ອັນນີ້ຜັກຫວານນະ ນີ້ນະ. ມີໝາກກ້ຽງ ໝາກກ້ຽງຫຼວງນ້ຳທາເນາະ ກິໂລໜຶ່ງ 30,000 ກີບ. ມີໝາກຂ່າງ ມັນ ມີມັນ ມີໝາກອຶ.
เอามันบาทเลย
นี่นะมัน
เอาสวัสดีแซ่บๆฮ้อนๆใหม่
มันมีเผือก
เอามัน
เผือกสาลี อันนี้หมักม่วง แซ่บเนาะหมักม่วงเนี่ย ก็จะมีค่ายซีนนะซีนสดๆใหม่ๆซีนงัว ซีนงัวซีนหมูเนาะอยู่นี่ สดๆใหม่ๆนะ นี่ซีนหมู ซีนหมูนะใหม่ๆแล้วนะ
ได้บ่สักนี้นะได้บ่
กระดูกค้างเนาะใส่ปิ้งนะ ใส่ ซีนหมู สดๆใหม่ๆนะ นี่มักซีดานะ มักซีดามักละมุด นะจะเป็นมักไม้ตามธรรมชาติ นี่นะ มักละมุดใหม่ๆเลย มักหุงมักกล้วย มักถั่วนะพืชผัก มียอดมากยอดมักบวบนะนี่ ยอดมักบวบมีมักบวบ ทำไมแล้วก็จะมีพืชผักหลากหลายชนิดนะ ผักสลัด ผักสลัดผักกาดแล้วก็ผักอื่นๆเอง นี่นะ สดๆใหม่ๆงามๆ หลายเลยนะ ผักกาดหัวบีรุดผักห่มนะห่มแดงก็มี ผักบง ຫົວບັກໃຫຍ່ເນາະ ຫົວວິລຸດ ຜັກກາດ ການຂ້າວ ຜັກສະຫຼັດ ອັນນີ້ກະຫຼ່ຳປີອັນນີ້ ນີ້ນະ ຫົວບັກໃຫຍ່ໆເລີຍ ຫົວວິລຸດ ກະຫຼ່ຳປີອັນນີ້ ຫອມປ້ອມ ຫອມບົວ ຜັກບົ້ງ ຜັກສະຫຼັດ ນີ້ນະ ສະຫຼັດ ກະແຊບເລີຍເນາະ. ນີ້ນະ ຜູ້ສາວຂາຍກໍງາມນະ ເຄີຍຊື້ໄປຢູ່ເນາະ ເອົາໄວ້ດົນເນາະ ຕົວນີ້ເອົາໄວ້ດົນເປັນ 2 ອາທິດໄດ້ນະ ຕົວນີ້ນະ ເອົາໄປຊື້ ເອົາໄປໃສ່ຕູ້ເຢັນນະ ບໍ່ເນົ່າເລີຍນະ. ກິໂລເທົ່າໃດນີ້ກະ?
ໂລ 30.
ໂລໜຶ່ງ 30,000 ກີບ. ອໍ ນີ້ນະ ລາຄາດຽວກັນບໍ່?
ໂດຍ.
ລາຄາດຽວກັນນະ ປົນກັນໄດ້ນະ.
ໄດ້.
ສະຫຼັດໃໝ່ໆເນີ້ຍ ມີໝາກແຕງ ໝາກຖົ່ວ ຜັກກາດ. ນີ້ຜັກຫົ່ມ ຜັກຫົ່ມໜ້າຈະມີສີນະ ເປັນສີແດງ ຜັກຫົ່ມສີແດງ. ຜັກກໍມີຫຼາກຫຼາຍຊະນິດເລີຍ. ຊ່ວງນີ້ໜ້າຈະມີພືດຜັກຫຼາຍນະ ເພາະວ່າເປັນຊ່ວງລະດູແລ້ງເນາະ ກັບຊ່ວງລະດູຝົນນີ້ ຊອກພືດຜັກຍາກເນາະ ເພາະວ່າປູກຍາກນະ. ກາດ ໂອ້ ນີ້ໝາກເລັ່ນ ເຮັດຍຳສະຫຼັດເນາະ ກິນລ້າໆກໍໄດ້ເນາະ ແຊບນະ. ຄົນຫຼາຍເນາະ ຄົນກໍມາຫຼາຍເລີຍມື້ນີ້ນະ ເລາະຊື້ພືດຜັກ ຊີ້ນປາ ອາຫານ. ກໍໃກ້ໆເຂົ້າຊ່ວງປີໃໝ່ລາວແລ້ວນະ ອາທິດໜ້ານີ້ກໍຈະເປັນຊ່ວງປີໃໝ່ລາວແລ້ວນະ. ອາກາດຕອນນີ້ກໍຖືວ່າຮ້ອນ ຕອນບ່າຍໆເນາະ ຮ້ອນເນາະ ຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້.
ພືດຜັກນະ ໃໝ່ໆ. ອັນນີ້ໝາກກ້ວຍ ກ້ວຍງາວເນາະ ກ້ວຍງາວ ໝາກກ້ວຍໄຂ່ ອັນນີ້ໝາກຫຸ່ງນະ ໂອ້ ຕາແຊບນະ ໝາກຫຸ່ງນະ. ແຄຣອດ.
ນີ້ໂລເລີຍ.
ໂອ້ ນີ້ໝາກກ້ວຍນະ ອ້າວ ເພິ່ນເອົາມາເປັນເຫືອແບບນີ້ເລີຍນະ ກ້ວຍໄຂ່ເນາະ ຕາແຊບນະ. ອັນນີ້ໝາກແຕງ. ໝາກແຕງອ່ອນ. ໂອ້ ນີ້ໝາກມ່ວງ ກິນສົ້ມນະ ແຊບນະ ໝາກມ່ວງນີ້ນະ. ນີ້ຜັກ ຜັກກາດ ກາດຊອງ. ໃໝ່ໆເລີຍ.
ສອງຄົນເລີຍເປັນໂລໜຶ່ງເລີຍ.
ຫຼາຍໆນະ ອັນນີ້ສາລີ.
ເອີ ກໍລົງໄປພຸ້ນຕຸກນີ້.
ນີ້ຜັກນະ ຜັກສະຫຼັດ
ຜັກສະຫຼັດ
ໃໝ່ໆນະ ເຮັດຍຳສະຫຼັດນະ ແຊບ.
ຄົນນ້ອຍຄົນລະຫຼາຍ.
ມັນມີໝາກສີດາ ສີດາກໍມີຫຼາຍເນາະຊ່ວງນີ້ ສີດາ ໝາກກ້ວຍ ໝາກເລັ່ນ ໝາກເລັ່ນນ້ອຍນະ ແຊບເລີຍ. ໂອ້ ນີ້ໝາກກ້ວຍ ກ້ວຍ ໝາກສີດາ. ໂອ້ ຈະມີຂາຍໝາກພ້າວເນາະ. ພ້າວນ້ຳຫອມເນາະ ໃໝ່ໆເລີຍ ສົດໆໃໝ່ໆ ຂາຍຢູ່ນີ້ນະ.
นี่นะบรรยากาศในมื้อนี้ก็ถือว่าคึกคื้นแล้วก็จะมีผู้คนพากันมาออกตลาดเป็นจำนวนหลายเลยนะครับพร้อมด้วยอาหารการกินเนาะบ่ว่าจะเป็นซี้นปลาอาหารพืชผัก และอื่นๆอีกเนาะเพิ่นมาขายอยู่ที่ตลาดเช้านี้